หากย้อนกลับไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา พิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางไปร่วมทำกิจกรรมกับสมาชิกพรรคที่จังหวัดอุดรธานี เวทีนี้เป็นเหมือนการโหมโรงการเลือกตั้งท้องถิ่นของพรรคก้าวไกล โดยตั้งเป้ายึดเก้าอี้นายกอบจ.อุดรธานีให้ได้สำเร็จ ภายหลังการเลือกตั้งสสได้คะแนนจากสสบัญชีรายชื่อมากกว่า สองแสน คะแนน ไม่ใช่แค่นั้น พิธายังร่วมเสวนาหัวข้อการพัฒนาเศรษฐกิจอีสานด้วยจักรวาลหมอลำที่โรงเรียนบ้านสาวัตถี ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีศิลปินหมอลำและเครือข่ายศิลปะวัฒนธรรมภาคอีสานเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างคึกคัก สำหรับธุรกิจหมอลำในภาคอีสานเติบโตต่อเนื่องทำให้อิทธิพล ชนทลาสิริ สสขอนแก่นเขตสอง จึงเชื้อเชิญผู้คนในแวดวงหมอลำมาพูดคุยกันบ้านสวนสาวัตถีในวันนั้น ถึงแม้อีกด้านพรรคเพื่อไทยกำลังจะปั้นหมอลำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ แต่ก็เป็นพิธาได้เปิดจักรวาลหมอลำก้าวไกลบันเทิงศิลป์ที่ขอนแก่นไปแล้ว ส่วนยุทธศาสตร์การเมืองในปี หกเจ็ด พรรคก้าวไกลเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่น โดยพิธาได้อธิบายกลยุทธ์สามขอไว้ดังนี้ หนึ่ง ขยับ หมายถึงก้าวไกลในภาคอีสานมีสสเขต แปด คน สสบัญชีรายชื่อ สี่ คน โดยในจังหวัดอุดรธานีมีสสณัฐพงษ์พิพัฒน์ชัยศิริที่จะขยับเพื่อคนอุดร สอง ขยาย พรรคก้าวไกลต้องขยายฐานสมาชิกพรรค อาสาสมัครและแนวร่วมให้มากขึ้น สาม แข่ง เมื่อขยายฐานสมาชิกแล้วก็พร้อมแข่งขัน โดยไม่ต้องรอถึง สี่ ปี เพราะจะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.และสภาอบจ.ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสนามเลือกตั้งอุดรธานีพิธามั่นใจว่าจะปักธงนายกอบจ.ได้แน่นอน เพราะเลือกตั้งที่ผ่านมาได้คะแนนสสบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นมากกว่า สองแสน คะแนน เหนืออื่นใด เคนณัฐพงษ์พิพัฒน์ชัยศิริ สสเขตหนึ่ง ไม่ใช่นักการเมืองตระกูลบ้านใหญ่ แต่สามารถเอาชนะสราวุธเพชรพนมพร อดีตสสอุดรธานี สี่ สมัยได้สำเร็จ แต่หากย้อนกลับไปในช่วงปลายปี หกสาม ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานี วิเชียรขาวขำ ได้รับเลือกเป็นนายกอบจ.อุดร ในสีเสื้อพรรคเพื่อไทย จำนวน สามแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสาม คะแนน เอาชนะคู่แข่งอย่างฐานวัฒนาธัญพิษจากคณะก้าวหน้าที่ได้ หนึ่งแสน ปดหมื่นห้าพันแปดร้อยหนึ่ง คะแนน ไม่ใช่แค่นั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในช่วงที่วิเชียรลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย เพื่อลงสมัครนายกอบจ.อุดรธานี ก็มาจากการสนับสนุนของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก โดยคู่แข่งของวิเชียรคือหาญชัยทีฆธนานนท์ ตัวแทนกลุ่มทุนใหญ่เมืองอุดร อดีตนายกอบจ.อุดรธานี แต่ด้วยพลังคนเสื้อแดงในสมัยนั้น ทำให้วิเชียรได้รับชัยชนะ สำหรับวิเชียรขาวขำ เป็นนายกอบจ.อุดรธานีมาแล้วสองสมัย แต่ครั้งหน้าอาจเว้นวรรคลงสมัคร เพราะมีกระแสออกมาว่าวิเชียรอยากขยับขึ้นเป็นรัฐมนตรี อย่างไรก็ตาม หากไปคลี่คะแนนเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ได้ สามแสนสองหมื่นแปดพันแปดสิบสี่ คะแนน และพรรคก้าวไกลได้ สองแสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบหก คะแนน เมื่อเปรียบเทียบกับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีในปี หกสาม วิเชียรได้คะแนน สามแสน คะแนน แสดงว่าฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เปลี่ยนไป ส่วนความปราชัยในพื้นที่สสเขตน่าจะเป็นความนิยมส่วนตัวของอดีตสสลดลง และชาวบ้านอยากได้คนหน้าใหม่เข้ามาทำงาน ทำให้เก้าอี้สสเพื่อไทยอุดรจึงหายไปสามที่นั่ง ส่วนการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีครั้งใหม่ในช่วงต้นปี หกแปด พรรคเพื่อไทยจะส่งชื่อวิเชียรหรือคนใหม่ลงสมัครให้จับตาไปที่การประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดหนองบัวลำพูช่วงต้นเดือนธันวาคม ดังนั้นหลายฝ่ายกำลังจับตาว่าพรรคเพื่อไทยคงไม่ประมาทในการเลือกตั้งอบจ.ครั้งใหม่ ตราบใดที่พรรคก้าวไกลได้ส่งสัญญาณมาว่ามีเป้าหมายสำคัญในการล้มบ้านใหญ่ให้สำเร็จ